พูดหรือด่าอะไรแล้วแต่อันนี้เป็นน้องนิว
ครับ
ผมจะไม่ด่าเขาไอ้ ผมจะไม่พูดคำนี้ออกไป
คุณเห็นอะไรในอาหารบ้านๆจานนี้ เห็นความทรงจำความรัก ความเข้าใจ โรซาห้าสิบปีเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
แม่รักครอบครัวเรารักที่เราสนุกจัดเต็มกับทุกเรื่องถึงแม้ต้องเจอสิ่งสกปรกสบู่เดตตอลช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่แฝงอยู่ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
ถ้าวันนี้เฟิร์นไม่ได้เป็นนักแสดงจะเป็นอะไรได้บ้าง แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรเฟิร์นก็สนุกกับทุกบทบาท คมชัดทุก moment ที่เป็นคุณ vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ปลดล็อกให้ชีวิตคุณ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ไปกับคนที่คุณชอบ ให้รถพาไป กรุงศรีออโต้
อยากกินต้องได้กินงั้นนี่เลยใหม่โออิชิโกวาโคชะชาเกรดคุณภาพที่มีสาร ที เอ ฟราวิน จบทุกมื้อด้วยโออิชิโกวาโคชะ
ผ้ากันแน่นแถมคราบกันหนักอีก
จะหนักแค่ไหน
แค่ช้อนเดียวก็เอาอยู่
ใหม่ Riz Excel สุดเข้มข้น plus พลังช่วยขจัดคราบหนัก plus พลังความหอมนาน สะอาด หอม ครบจบในหนึ่งช้อน Riz Excel สุดเข้มข้น
ท้าชนทุกอุปสรรคทางจะครุจะขระไม่มีปล่อยพละแบกจนสุดกระบะเหนื่อยก็พร้อมจะฉะสู้ทุกขณะ
ฮีโร่คนธรรมดาพลังคนแกร่งหัวใจฮีโร่
Mitsubishi Motors
ยำยำสูตรเด็ดต้องลองมาชิมเส้นใหญ่สูตรเด็ดรสชาทะเล
ต้องนี่แล้วรสต้มยำกุ้งน้ำข้นต้องมาลองทำเป็นข้าวมันเทส
ยำยำสูตรเด็ดเส้นใหญ่เหนียวนุ่มแซ่บซีดโดนใจ
ยำยำ
กลับก่อนนะเดี๋ยวรถหมดจะรีบไปไหน
มีรถขับกลับแน่
แค่เข้ามาเท
ก็ลุ้น รถยนต์ Toyota Yaris และ Toyota Hilux Revo ใน Shopee สิบสอง สิบสอง Birthday Game Show
สิบสองธันวาคมนี้ลุ้นรางวัลใหญ่ส่งท้ายปี
ช็อปสินค้าส่งฟรีไปด้วยกันนะฮะ
Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง อร่อยซ่ากับเป๊ปซี่คู่สีอาหารไทย Smooth E Cream ช่วยลดเลือนรอยได้ง่ายๆแผลเป็นเป็นได้ก็หายได้
เอาละตอนนี้นะฮะ
เป็นไงครับอาจารย์ลิงครับนักร้องเสียงเพี้ยน